สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำขาเหล็กฉากอย่างหนานะคะ เป็นงานของที่ร้านทำเองสำหรับใส่หัวเตา KB-8 หัวเตา KB-8 รุ่นนี้จะเป็นยี่ห้อ M ท่อยาว กำลังใส่ตัวทียึด ใส่ตัวทียึดหัวเตากับขา เราจะมาดูขาเตานะคะ จะเป็นขาเหล็กฉากหน้านิ้วครึ่ง มีกล่องเสริมสำหรับรองภาชนะ แล้วก็จะใช้หัวเตา KB-8 ยี่ห้อ M วาล์วทองเหลือง อันนี้เรามาประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ส่วนหัว เร่งที่ต่อเข้าถัง เราใช้ยี่ห้อ Gasmatic จะเป็นหัวตัวใหญ่ เหตุผลที่เราแนะนำให้ลูกค้าใช้หัวเร่งตัวใหญ่ เวลาลูกค้าใช้หัวหรือเปิดไฟ เป็นเวลานานๆ หัวตัวใหญ่จะทำให้ถังไม่เย็น แล้วก็สามารถดึงแก๊สออกจากถังได้เยอะกว่าหัวตัวเล็ก และอีกอย่างหนึ่งคือหัวเร่งตัวใหญ่เนี่ยค่ะ หัวเร่งตัวใหญ่ของแก๊สเมติกรุ่นนี้นะคะ จะจ่ายแก๊สได้เยอะกว่า หัวเร่งตัวเล็กยี่ห้ออื่น แนะนำดูค่ะตัวนี้
แล้วค่อยๆเปิดอย่างเงี้ย ทำไมดำเราเปิดเราปิดอากาศไว้เราเปิดอากาศขนาดนี้
อ๋อเปิดจากตรงนั้นเหรอ
อันนี้ปรับอากาศนะครับอันนี้พอดีแล้วนะครับ
อ๋อนี่ปรับอากาศ
อย่างเงี้ย ไม่ตกใจต้องจุดอันนี้ก่อน นะครับ
อ๋อ
จุดอันนี้ก่อนแล้วค่อยๆเปิด อันนี้ผมตั้งไว้พอดีแล้วนะ ตัวนี้ปรับเองได้ นะปรับอากาศเองได้
ปรับอากาศมันจะเป็นยังไงครับ
ปิด